ทิ้งท้ายข่าวข้นคนข่าวนะคะ ชวนคุณผู้ชมค่ะ ชวนกันสร้างบุญใหญ่เสริมสิริมงคลให้กับชีวิตนะคะ สมาคมประชาคมคนตาบอดไทยเรียนเชิญคุณผู้ชมในชั่นทีวีทุกท่านค่ะ ร่วมกันทำบุญไถ่ชีวิตโคกระบือเพื่อความเป็นสิริมงคลในชีวิตนะคะ รวมถึงถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ ห้า และถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชพระมหากษัตริย์มหาราชทั้งสองพระองค์ค่ะโดยสามารถร่วมบริจาคสร้างบุญกุศลครั้งนี้นะคะด้วยวิธีการโอนเงินผ่านบัญชี บัญชีธนาคารกสิกรไทยสาขาสำนักแจ้งวัฒนะเมืองทองธานี เลขบัญชี หนึ่งศูนย์สามแปดสี่เจ็ดสามสามหนึ่งหก ประเภทบัญชีกระแสรายวัน ชื่อบัญชี สมาคมประชาคมคนตาบอดไทย สามารถที่จะสอบถามได้ในเลขโทรศัพท์นี้นะคะ ศูนย์ แปด เก้า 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 สี่ หก หก ห้า หก หรือ ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม หก หก เก้า แปด แปด ไลน์ก็ได้ค่ะ ไอ ดี คือ แอท ที เอ บี ซี สองศูนย์หนึ่งหก สแกน คิว อาร์ Code ที่อยู่บนหน้าจอได้เช่นเดียวกันนะคะสามารถร่วมบริจาคตามแต่จิตศรัทธาได้เลยค่ะ เป็นตัวก็ได้นะคะ โคราคาตัวละ สองหมื่นแปดพัน บาท กระบือราคาตัวละ สามหมื่น บาท หรือถ้ามีอยู่แล้วทางสมาคมไปรับที่บ้านได้เลยค่ะ เพียงแค่แจ้งเราเท่านั้นนะคะ มีกำหนดการไถ่ชีวิตโคกระบือในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม สิบนาฬิกาถึง สิบเอ็ดนาฬิกา ณ รุ่งโรจน์ฟาร์ม ซึ่งเป็นโรงฆ่าสัตว์ เอ็ม ที เค ฮาลาลบีฟ นะคะ เขตหนองจอกกรุงเทพ ร่วมด้วยช่วยกันกับกิจกรรมดีๆค่ะ
เอาละครับวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามครับผมวราวิทย์คุณนรินทร์ลาไปเลยนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ